ไปตั้งไหนเนี่ยร้านทอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
แต่ก่อนมีนี่เขาย้ายไป
วันนี้เบียร์ก็จะมาซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะ
ไปไหนแล้ว
แล้วก็พี่วันก็มาซื้อของขวัญให้ตัวเองเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ของขวัญปีใหม่นะคะ
ร้านแดงขายที่ครับ
วันนี้เรามาร้านเงินกันนะคะ เครื่องเงินนะคะ
แต่ก่อนมี
พอดีวันนั้นเอาให้เป็นกลุ่ม
อันนี้จะเป็นหยกจริงนะคะ
ล่างข้างนอกเนาะพี่ผมเข้าใจเนาะ แล้วข้างในคือ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่พี่ต้องแนะนำไปนะ พี่หัวมันจะเปลี่ยนไง ก็ให้เป็นล่างเป็นขอบข้างนอก
สวยกันไหมคะเพื่อน
แล้วก็จุ่มลงไปที่เพิ่นเพิ่นถามแล้วแหละพี่แน่ใจ
แถวแม่สายนี่ มีหูแต่แต่ก่อนไม่มี
ๆ วงไหนดีคะ วงไหนดี
ถ้าถ้าโม่ก็บอกกันนะ เดี๋ยวเอาไปทางหัว
นี่
อันนี้งาม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่วัน เอาอันไหนคะพี่วัน
อยากได้หมดทั้งตู้เลยซื้อให้หน่อย
อยากได้หมดทั้งตู้ พี่ต้องมาปล้นเอานะ
ไม่ได้
ไม่มีเงินซื้อ
ปล้นอันตรายไม่ดีไม่ปล้น น้องเขาให้อยู่แล้วให้ราคาถูกไงให้ซื้อราคาถูกราคากันเองน้องเขาใจดีร้านนี้
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ใครสนใจก็มาได้เลยแม่สาย ชื่อร้านอะไรเนี่ย แดงช่างทอง ต้องไปขายหน้าร้าน น้องเขาชื่อแดงช่างทอง
มีทั้งเงินมีทั้งทองนะคะ
ทั้งทองทองทั้งทองขาวทุกชนิดนี่ เพื่อนมีตังรู้
นี่สร้อยคอ
ได้
พี่วันมาพอนี่งามก่อน
งามหมดทั้งตู้ก็บอกแล้วไงอยากได้ทั้งตู้เลย
อันรอก่อนเนอะ
อืม
รอไปก่อน
พอแล้ว
หนึ่งวัน
อันนี้หกพันห้านะเจ้า
ถ้าเกิดเราใส่กรอบเงินให้เขาที่นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้เป็นทอง
ถ้า เงิน เงินต่อราคาครับถ้าปิดเปิด ถ้าปิดเปิดนี่มันจะอยู่ประมาณพันสอง
สอง
แต่ถ้า พับหลาย
ที่ตายเลย
ที่ขายเลยจะอยู่ประมาณเดือน เก้าร้อย
แหวนก็สวยนะคะ แหวนทองสวย
อ๋อถ้าที่เปิดได้เลยี
สวยด
แต่กันน้ำได้เนาะ
พันสอง กันกันน้ำได้ครับ
อ๋อที่เปิดได้พันสองถ้าปิดเปิดได้เก้าร้อย
ทางนี้ก็เป็นหยกนะคะ
เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน
กันน้ำเหมือนกัน
โอ้ อันนี้สวยมากเลย
อันนี้เอาหัวเงินไปก่อนตัวตัวเงินนี่เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเปลี่ยนก็ เอาเออนั่นน่ะเอาลักษณะนี้ลักษณะเดิมกลมๆเนี่ย
กำไลหยกนะคะ
รุ่นนั้นแหละ เดี๋ยวไปไปที่ไหนที่ว่ามันเป็นเงินเขาจะมาเปลี่ยน
อันนี้มันจะ
ถ้าเปลี่ยนเขามีองค์ใหม่เขาก็ใส่ก็ได้น้ององค์ใหม่
มารับชมเครื่องเงินนะคะสวยๆด้วยกันนะคะ
ทำใหม่เลยนะ
มีทั้งเงินมีทั้งทองนะคะ
เป็นเงินแล้วนี่องค์นี้ยังไม่ได้ใส่เงินแต่เอาเงิน
พี่วันกำลังดูสร้อยคออยู่ค่ะ
ถามราคาเยอะไป ขอบคุณค่ะปีใหม่ เอาใส่ถุงนะพี่นะ เจ้าปีใหม่แล้วสร้อยเงินจ้าสร้อยเงินคนละเส้นจ้าปีใหม่ให้ตัวเองเดี๋ยวให้สร้อยเงิน
ได้แล้วนะคะ
สร้อยเงินจ้าถูกถูกน้องขายถูกมากเลยจ้า
พี่วันเอาวางนี่หน่อย
น้องก็แถมอันนี้ด้วย
เบียร์เปลี่ยนเปลี่ยนสร้อยพระพิฆเนศใหม่นะคะ นี่สวยไหม นี่นะคะ วันนี้เบียร์ เปลี่ยนสร้อยเงินให้พระพิฆเนศใหม่นะคะ ปีใหม่แล้ว ราคาเท่าไหร่ อันนี้เงินแท้นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พระพิฆเนศได้สร้อยใหม่แล้ว ที่จริงสร้อยอันเก่าก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่ามันยืด มันยืดแล้วก็เส้นมันจะเล็กลง ส่วนของพี่วันก็ได้นี่ พี่วันก็ได้สร้อยเงินเหมือนกัน พี่วันเท่าไหร่คะ
ฮะ พันแปด น้องก็ลดให้
ของพี่วัน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ร้านน้องก็ใจดีเขาลดให้ทุกอย่าง
แต่น้องเขาก็ลดให้อยู่นะคะ นี่
ใครสนใจมาได้นะคะแม่สาย
ร้านตั้งอยู่แม่สายนะคะ ทางไปตลาดแม่ลุงขนนี่เองค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ที่จริงก็อยากได้เป็นทองอยู่นะพี่วัน ไม่มีตังค่ะ
ซื้อแล้วแต่ยังไม่ใส่ แต่ก็อยากได้ทอง
นี่นะคะ ร้าน แดงช่างทองรับทำทอง แล้วก็ทองขาวทุกชนิดนะคะ ตั้งอยู่ที่ทางไปตลาดแม่ลุงขนนะคะ เสียงรถก็ดังหน่อยนะคะ ทางไปตลาด
ทำทำเองขายเอง เอาเอามาขายป๊อกันเนาะ
เอาเลยค่ะ ซื้ออันไหน
มีทั้งหยก
อันนี้เมื่อกี้เบียร์ถ่ายไปหมดแล้ว
ทั้งพลอย มีทั้งหยกทั้งพลอยแล้วก็มีทั้งทองด้วย เงิน
ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ
มีทั้งเป็นแบบเม็ด
สร้อยเงินคนละเส้นของขวัญปีใหม่
เป็นเม็ด จะเอาเป็นแบบใส่วงแล้วหรือเป็นเม็ดก็มี
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ กับการติดตามรับชมนะคะ เวียอยากได้แหวนวงเนี่ยพี่วัน แดงๆเนี่ย
เก็บเงินมาซื้อสิ
เอาแล้ว
อยากได้เนี่ยพลอยสีแดงนี่
<laughs> ใช่
นี่